สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเทสเหยื่อครับหยดน้ำตราเป็ดรุ่นลูกเป็ดครับ นี่ ตัวเล็กครับขนาดเหรียญบาทเองเดี๋ยวมาลองดูใหม่นี้ครับว่าจะมีตัวป่ะ
ทำงานเนี่ยครับ หืม สุดยอด ตัวนี้แหละที่กัดเมื่อกี้นะลูกเป็ด
ครับมาแล้ว เต็มปาก
เขาเพจไล่แล้วหรอ
เต็มคำครับ
สุดยอด
ฮิฮิ ฮิมา เพจไล่มาแล้ว